Ô, oh, nghe nè Mô tam khiu để nặt nè túc ná Nóng nhanh cầm mong khmer xe rin Nì Răn chuồn đi sọt Mô đọc lại nữa, bóng bốn đây Đơ tô y hong dần Đó, đơ phơ mô đọc lại bật bóng bốn đây Nì Khánh nhanh hơi Để nặt kia túc ná Thả Mô đặt khiu mô đuôi xam nghe nè Mô đọc lại bật bóng bốn đây តោះបងទៅកាត់បោវលៀហើយណ៎ដាត់គៀវងីណាណៃទៅកាត់បោវលៀទៅបងបោវលៀហើយទៅណាទៅណោះណាយ៉ាងហើយឧបនមឧបនមអូយមានអើយអាណឹងត្រីតទៅអលម៉ាហើយប្រយមឹងណាមឹងនេះឯងគឺបែបតែញ៉ាំមិនឆោចឆោបទេមុខកណុក ชอบไอ้นั่นชาวละវិញผมอ๋อหมดเองนี่เตรียมประจําอื้อนี่อู้ห้องนี้เองห้องนี้ហើយดินี่ดูกันสอบก็တော့นี่ดิใช่ๆโชว์ๆไม่នៅอยู่ซ้ําไปอู๊ยโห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 ท่าท่า สาตรเออยตหอยมรวสมนมีห้องด้ห้องดูบีใบรวยห้าบงรยูรวยสามแตงเออก็ได้ราคาราคาใบรวยสามลูกปูด้วยมีสกีบเต้โอยเตอันนี้เฮ้หมอกลูกเมือเฮ้หนูเเต้เตอันนี้เ้มนี้ เนี่ยเลยเด้อมือถ่ายทำไมเธอจะนองลุกส็ด้ความรดมความประดมไ่บอกขาดทุนเอย้อ้ไอ้อ๋อมาเร่องเพย์พรัมก็แต่ยัวหนทางจับมินถายไมเธอจะนองลุกเธอจะนองลุกให้ขาดทุนเลยอ้นี่เียน้านเหขาดทุนละประดมแสงเธออย่างมาสเลยว้าวไม่อันนี้